สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านเลย โดยเฉพาะคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาด Amazing Tarot Channel นะคะ วันนี้ค่ะ คนวันศุกร์ดวงชะตาของเราประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันยี่สิบสอง จะเป็นอย่างไร อันนี้จะเป็นภาพรวมของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนเกิดวันศุกร์คุณจะได้รู้ ทีนี้คนเกิดวันศุกร์เป็นภาพรวมคนวันศุกร์แต่ไม่ได้หมายถึงว่าคำพยากรณ์นี้อาจจะเป็นคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ ตรงไปหมดเลยนะคะ เพราะว่ามันยังมีวันเดือนปีเกิดนักษัตริย์วันเวลาเกิดลัคนาราศีฐานบุญฐานกำเนิดนะคะ ดวงชะตาคนเรามันมี เขาเรียกว่าองค์ประกอบสำคัญที่แตกต่างกันไป แต่อันเนี้ยมันง่ายต่อการดูเพราะว่าเราแยกเป็นคนเกิดวันอะไรอืมทีนี้คลิปนี้จึงเหมาะกับคนที่เกิดวันศุกร์ แต่คนเกิดวันไหนไปดูคลิปที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาคนวันศุกร์ขาในช่วงของเดือนมีนาคมนี้เดือนสามแล้วนะ ตั้งเป้าหมายอะไรทำบ้างแล้วหรือยังคะหืม ไอ้ที่ตั้งเป้าหมายอ่ะอ่าคนวันศุกร์บางดวงชะตายังมีเกณฑ์เขาเรียกว่าอ่ะพูดตรงๆนะผัดวันประกันพรุ่งนะคะ วันศุกร์จ๋าอย่าสุกนะ เดี๋ยวมันจะสุกดิบนะ เดี๋ยวมันจะสุกสุกดิบดิบมันจะบูดนะ เออ เพราะฉะนั้นอยากทำอะไรให้รีบทำนะคะ อย่างน้อยเริ่มต้นสักเล็กน้อย ก้าวไปสักหนึ่งหรือสองขั้น ดีกว่าไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเหมือนเขาเรียกว่ารู้สึกเสียดายเวลาเมื่อช่วงของปลายปีที่แล้วตั้งแต่ตุลาเป็นต้นมา ดูชะตาคนวันศุกร์มันมีเกณฑ์โคจรบางดวงชะตาไม่ได้เหมารวมว่าวันศุกร์ทุกคนนะ มันจะมีภาพรวมที่ว่าอยากทำอะไรแล้วไม่ได้ทำติดนู่นติดนี่ แต่เข้าเดือนสามมีนาต้องต้องริเริ่มนะคะ ทีนี้เรามาดูกันในเดือนของช่วงของเดือนมีนานะคะ ภาพรวมในเรื่องของการงานกันก่อน การงานของ คนวันศุกร์นะ มันจะมีได้อย่างเสียอย่าง มีเหตุให้ต้องเลือก มีเหตุให้ต้องใช้ความรู้สึกตัดสินใจ รักพี่เสียดายน้อง ทำดีไม่ทำดี เอาวะ ลุยหรือไม่ลุยดี เปลี่ยนงานหรือไม่เปลี่ยนงานดี มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเมื่อไหร่ที่คนวันศุกร์ในเรื่องของการงานเกิดภาวะที่สับสน ดวงชะตามีความรู้สึกว่า เฮ้ย สับสนตัดสินใจไม่ได้ คุณมีแบ็คค่ะ หรือว่ามีอาวุโสที่เป็นเพศชาย เขาสามารถให้คำแนะนำ ให้แนวทางความคิด หรือช่วยคุณแก้คิดวิเคราะห์ และหาทางออกสำหรับในช่วงของปัญหางานนั้นๆได้ เพราะฉะนั้นมีอะไรปรึกษาผู้ชายนะคะ ผิวสองสีไม่ใช่ขาวจั๊วนะคะ ผิวสองสี อ่าจะเขาเรียกว่าไม่ใช่ขาวไม่ใช่ขาวแล้วก็ไม่ใช่ขาวอมชมพูจะเป็น ผิวดำแดงผิวสีน้ำผึ้งผิวขาวเหลืองแต่ต้องออกไปค่อนไปทางสีแทนๆนิดๆนะคะนั่นแหละค่ะเขาให้คำปรึกษาที่ดีกับคุณได้นะคะทีนี้เรามาดูบางอาชีพของคนวันศุกร์เนี่ยแล้วมันรู้สึกว่าเป็นอาชีพที่ตอบรับและเป็น เขาเรียกว่ากำไรนะคะสร้างกำไรงานไปได้ด้วยดีแม้ว่างานอื่นจะมีปัญหาแต่คนวันศุกร์ทำตัวนี้แล้วดีคืองานที่เกี่ยวกับเรื่องของอู่ซ่อมรถนะคะอู่ซ่อมรถ รถยนต์รถมอไซค์รถจักรยานปะผุซ่อมนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องร้านต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นร้านของเราเองร้านที่มีเป็นบริษัทใหญ่โตหรือเราเป็นลูกจ้างหรือเราเป็นเจ้านายหรือเราเป็นนายจ้างอะไรก็ตามแต่อะไรที่เกี่ยวกับ maintenance รถซ่อมแซมรถไม่ว่าจะเป็นสกกระเบือยันเรือรบที่เกี่ยวกับองค์ประกอบของรถจะไปได้ดีในช่วงของเดือนมีนาทุกคนจะเอารถมาให้ เรา จัดแจงเปลี่ยนแปลงปรับปรุงซ่อมบำรุงอันเนี้ยถือว่าเป็นรายได้ถ้าเราเป็นลูกจ้างนะคนวันศุกร์นั้นเหนื่อยเลยอะช่วงมีนาเนี้ยนะคะอีกอาชีพหนึ่งค่ะที่เด่นชัดคืออาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องการขายของแบบไม่ใช่อยู่กับที่ขายของแบบเน้นการเดินทาง โทรไปส่งสมมติเรามีบ้านร้านอยู่กับที่นะคนวันศุกร์แต่คุณมีเขาเรียกว่าส่งของเองอ่าหรือขายตามตลาดนัดหรืออ่าเขาเรียกว่ารถขายกับข้าวอย่างเงี้ยค่ะที่ขายบรรทุกในรถเนี่ยบอกได้เลยถ้าคุณสองจิตสองใจอยู่ว่าจะเปลี่ยนแปลงรถกระบะของคุณมาเป็นรถขายกับข้าวดีไหมไปต่อเติมดีไหมตอบเลยว่าดีถ้าอยากทำให้ทำอ่าบอกลักษณะแบบนี้ รถขายกับข้าวแบบเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายคือดวงค้าขายคุณจะดีเมื่อคุณมีการเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายถ้าคุณไม่เข้าระบบ Delivery ของเอกชนที่เขาเปิดรับคุณจะต้องส่งสินค้าเองหรือว่าซื้อมาได้นะเดี๋ยวผมเรียกวินมอเตอร์ไซค์ไปส่งให้ถึงบ้านคือคุณตอบโจทย์ตรงนี้ได้คุณจะเขาเรียกว่าการทางการทำมาค้าขายจะดีรถส่งน้ำแข็งอ่าขายน้ำแข็งป่นน้ำแข็งแห้งน้ำแข็งหลอดดีอ่าเป็นลักษณะแบบนี้ขายไข่อยู่กับที่เอาไข่ขึ้นรถบรรทุกและตะเวนไข่ใครสนใจไข่อ่าสามสิบฟองเท่าไหร่คุณก็ว่าไปอันเนี้ยจะสร้างกำไรให้ได้อย่านิ่งดูดายอย่านิ่งเฉยๆอย่าหยุดดวงชะตานะคะอีกอาชีพหนึ่งค่ะคืออาชีพที่เกี่ยวกับที่ถือว่าเป็นอาชีพที่มีปัญหาคืออาชีพที่เกี่ยวกับต้นไม้ทั้งหมดใครเคยเล่นบอนสีใครเคยเล่นกล้วยด่างบอกตรงๆเดี๋ยวมันจะเงียบ เพราะฉะนั้นปล่อยได้ปล่อยใครเล่นต้นตะบองเพชรนักเล็กน้อยๆอันนี้ทุนไม่หนักแต่ใครเล่นไม้ด่างพลูด่างเล่นไม้ใหญ่ราคาแพงราคาสูงปล่อยได้ปล่อยมีนาจะเป็นช่วงของ พูดตรงๆว่านิ่งเงียบบางดวงชะตาของคนวันศุกร์หรือบางร้านเนี่ยนะคะขาลงเลยด้วยซ้ำต้นไม้ใหญ่ต้นไม้หายากต้นไม้ราคาแพงจะไม่ได้เป็นที่ตอบรับอีกแล้วเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในการเติมสต็อกเติมของหรือซื้อมาเพิ่มในสวนของคุณเพื่อรอขายอันนี้ต้องระวังสู้เขาเรียกว่าให้เหมือนมีการเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายคือมีคนติดต่อมาแล้วคุณไปหามาขายอย่างนี้จะดีกว่านะคะหรือว่าปลูกหน่อแตกหน่อคือคือตอนนี้มันจะเงียบอ่ะต้องระวังก็แล้วกันนะคะอาชีพที่โดดเด่นของคนวันศุกร์อีกอาชีพหนึ่งนะเมื่อกี้มีปัญหานะแต่อาชีพที่โดดเด่นเนี่ยลืมบอกไปคืออาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของเกี่ยวกับผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าอาอาชีพที่เกี่ยวกับอัยการศาลฎีกาทนายความในอำเภออะไรพวกนี้ค่ะจะมีงานเยอะงานล้นงานเพียบนะคะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าดวงฮอตแหละเขาเรียกผัวบันไดไม่แห้งมีคนเข้ามาทั้งเอาของมาให้ทั้งขอความช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างคนวันศุกร์นะคะเดือนมีนาการเงินของคุณจะหมดถ่ายโยกย้ายถ่ายเทเงินหมุนเงินแฝงเนี่ยการเงินเนี่ยมันจะเป็นเป็นสองนัยยะคือคุณไม่ใช้เองไม่ใช้เองเพราะว่าคุณอยากได้นู่นอยากได้นี่ตามใจตัวเองเป็นรายจ่ายที่เกิดมาจากจากตัวเองนะมันก็มาจากคุณหลงกลอันนี้ต้องฟังไว้นะ เขาอ่าเขาเรียกว่ายังไงหลงกลในที่นี้คือมีคน มีแนวโน้มว่าคุณจะถูกหลอกให้โอนเงินไปให้อ่าระวังพวกมิจฉาชีพพวก call center ต่างๆนะคนคนเกิดวันศุกร์นะหรือรักเขาทุ่มเทให้กับเขาทุ่มเทให้ความรักสุดท้ายเขาไม่ใจดีหรือเปลี่ยนใจไปมีคนอื่นหรือหลอกให้เราโอนเงินหรือหว่านเสน่ห์เราคือไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงอย่าโอนเงินด้วยความเสน่หาเพราะความเสน่หานั้นจะนำมาซึ่งการ หลอกลวงการไม่รักการไม่เป็นไปความเขาเรียกว่าไม่ตรงกับความจริงไม่เป็นความจริงใดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งถ้าไม่จ่ายเพราะเพราะเพราะว่าอยากได้เองหรือว่าเรารู้ก็จะจ่ายเพราะเราถูกหลอกอันนี้ต้องระมัดระวังส่วนรายรับที่จะได้เข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นรายรับที่อ่าอย่างที่บอกค่ะงานที่บอกประเภทเหล่านั้นแล้วก็ส่วนใหญ่คือวันคนวันศุกร์ในเดือนมีนาจะเป็นการหมุนเงินมากกว่าเพราะฉะนั้นหมุนเงินซื้อให้ตัวเองถูกต้องแต่ถ้าโดนหลอกเพราะว่าเราเราอยากให้หรือว่าเราเต็มใจเขาหลอกหรือว่าเราโดนหลอกจริงอันเนี้ยน่าเสียดายเพราะจะเป็นเงินก้อนโตอ่ะในต้องระวังนะคะทีนี้เราไปดูในเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักบอกแล้วลิงก์กันเลยนะคะความรักความไม่ซื่อสัตย์การหลอกให้ลงทุนการหลอกให้รักอ่าเว็บหาคู่ออนไลน์หลอกให้รักเห็นโปรไฟล์ดีๆนัดเจอบอกเลยเลยว่าเสียทั้งตัว เสียทั้งเงิน อย่าโอนเงินให้ใครฟรีๆนะวันศุกร์นะต้องระมัดระวังอยู่กับครอบครัวจ่ายกินอิ่มท้องเราค่ะแต่ถ้าใครแล้วเราไปหลงเขาบอกเลยว่าศูนย์เปล่าจริงๆระวังตรงนี้ด้วยความรักนำพาการเสียทรัพย์นะคะและเป็นความรักที่จากโลกออนไลน์หรือเป็นหรือว่าเป็นเห็นหน้ากันจะๆนี่แหละให้เราไปค้ำประกันนู่นนี่นั่นให้เราซื้อของให้ให้เราอะไรให้บอกเลยว่า มันมีอะไรเคลือบแคลงน่าสงสัยไปหมดเลยนะคะอย่าลงทุนอะไรง่ายๆนะคะอ่ะเรามาดูในเรื่องของสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกนะคะบอกคนวันศุกร์นี่แหละเดือนมีนาเนี่ยแหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคนวันศุกร์คะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าโอ้ยคุณเป็นคนเก่ง แต่แต่คนเก่งแล้วยังไง คนเก่งเป็นคนเก่งมีมุมมองการวางแผนสร้างฐานะที่ดีนะคะแต่มันจะมีเรื่องท้าทายคุณตลอดเดือนมีนาคมเลย ขอเขาบอกว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มีรู้จักการวางแผนคนวันศุกร์ในเดือนมีนาเนี่ยรู้จักการวางแผนรู้จัก แผนหนึ่งแผนสองรู้จักว่าจะต้องวางแผนเป้าหมายชีวิตคืออะไรแต่ พอเหนื่อยแล้วผัดวันประกันพรุ่งพอมันท้าทายเขาหน่อยมีการชะลอการตัดสินใจจะทำอะไรลงไปเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรให้เราท้าทายตัวเองเราไม่ต้องพุ่งให้เป็นหลอสมมติว่าคุณขับรถไม่ต้องพุ่งขับความเร็วที่หนึ่งร้อยเอาแค่เจ็ดสิบพอเอาน่ะลองดูดีกว่าไม่ได้ลองอะไรเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนเก่งใครจะหลอกคุณเนี่ยเพราะคุณเนี่ยยอมให้หลอกเพราะคุณเชื่อใจโดยที่ถึงแม้จะเอ๊ะแต่คุณเลือกที่จะเชื่อใจอันนี้แหละค่ะจึงได้บอกคนวันศุกร์เป็นคนกล้าเป็นคนเก่งเป็นคนที่ใครก็หลอกยากนอกจากตัวเองจะหลับหูหลับตาเองอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนแล้วนะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าโชคลาภจะเป็นยังไงโชคลาภจะเป็นไงโชคลาภมาจากดวงของการงานนะคะถ้าอยากซื้อลอตเตอรี่นะคะแนะนำว่าให้ซื้อแผงลอยที่จับกลุ่มกันเยอะๆหาสักแผงลอยนึงนะคะหาสักแผงลอยนึง สีมงคลนะคะสีมงคลคือสีเหลืองนะคะสีเหลืองสีส้มนะคะจะเปิดปัญญาเปิดช่องทางเปิดความสำเร็จเพราะฉะนั้นทำอะไรอ่ะใช้สีเป็นตัวกุยทางให้เป็นนะจังงานใครเห็นก็รักเราเมตตาเราดีกว่านะคะดีกว่ามาหลอกเราเพราะฉะนั้นสีเหลืองทองสีส้มดีค่ะทีนี้การทำบุญหนุนดวงชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์ทำบุญแบบไหนดีนะคะทำบุญด้วยของสวยของงามค่ะ ในเรื่องของสมมติว่า ถ้ามีเกณฑ์ได้ไปทำบุญนะคะคุณก็ซื้อดอกมงดอกไม้ไม้สดไม้หอมนะคะธูปหอมนะเทียนสวยงามไปบูชาพระหรือซื้อเป็นของเราเอาไปถวายวัดได้เลยของสวยของงามดอกไม้แจกันนะคะเอ่อเขาเรียกว่าซื้อดอกไม้ไปเองไม่ใช้ดอกไม้เวียนอ่ะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะอยากให้ชื่อเสียงขจรกระจายไกลให้ทำบุญด้วยของสวยของงามของหอมนะคะน้ำอบน้ำปรุงนะคะกำยานอะไรก็ตามที่เป็นธูปหอมเทียนสวยงามคือของสวยของหอมคุณทำบุญไปได้เลยนะคะถ้าคุณบอกว่าคุณจะไปถวายไข่มุกเจ้าแม่ หรืออ่าเขาเรียกว่าสารต่างๆให้คุณถวายแต่ของสวยของงามลิปสติก เครื่องประดับอะไรอย่างนี้นะคะก็จะอำนวยอวยชัยอวยโชคให้คุณเจ้าแม่ตะเคียนก็ให้คุณถวายเขาเรียกว่าน้ำหอมนะคะ โคโลนน้ำหอมถ้าคุณมีเจ้าแม่ตะเคียนคุณอยากไปไหว้หรือคุณมีเจ้าเจ้าที่เจ้าทางก็ถวายของหอมดอกไม้บูชาพระที่เป็นดอกมะลิอะไรแบบนี้ก็จะ เขาเรียกว่าเป็นตัวหนุนในเรื่องของชื่อเสียงขจรกระจายความสำเร็จการแข่งขันการได้รับชัยชนะการมีเขาเรียกว่าดวงโดดเด่นดวงมีเสน่ห์อ่ะคนวันศุกร์อย่าลืมทำตามที่อาจารย์วาสนาบอกนะคะวันนี้ลาไปก่อนคนใจดีแชร์ออกไปวันหนึ่งคุณจะได้รับความใจดีกลับมาเขาเรียกว่าทุกทิศทุกทางแม้ว่าเราไม่ได้ร้องขอความใจดีก็มาปะทะถึงตัวเราแน่นอนค่ะแชร์ออกไปนะคะเป็นวิทยาทานเป็นค่าครูวันนี้สวัสดีค่ะ